إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบ่าวของพระองค์อยู่เสมอพึงประสบแด่พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺครับต้อนรับเข้าสู่ยาตีมรับอรุณฟัจรุนคอยรฟัจรุนอิสลามรุ่งอรุณแห่งความดีงามรุ่งอรุณแห่งอิสลามที่เราได้มีโอกาสมีลมหายใจพี่น้องครับ เรื่องราวต่างๆวันนี้นะครับเมื่อวานเรื่องราวที่เช้า7 โมงเช้า8 โมงเช้ายังคล้ายๆกับ2 ทุ่มเขาโจทย์วิพากษ์วิจารณ์ขานกันเลยแต่สำหรับผู้ที่ศรัทธาคิดอย่างไรนะครับนะครับเดี๋ยวสักครู่อาจารย์บุญลตีฟตำราเรียงและผมก็จะพูดคุยกันช่วงเรื่องของดุอาในช่วงแรกๆนะอาจารย์ดุอาฝนตกดุอาฟ้าร้องเป็นอย่างไรอะไรอย่างไงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากฟากฟ้าพระองค์ได้ทรงกำหนดครับพบกับอาจารย์อับดุลลตีฟตำราเรียงครับผม
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
ขออนุญาตนะฮะ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ ติดตามรับชมรายการยะตีมรับอรุณทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ ขออนุญาต
ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้พวกเรามีโอกาสได้มาพบเจอกันนะครับ
ครับผม
ก็ในทุกๆเช้าเนี่ยนะแต่ละคนก็จะมีภารกิจที่แตกต่างกันไป
ครับ
และบางครั้งในภารกิจเนี่ยก็จะ เป็นเรียกว่าเป็นสถานการณ์เฉพาะหน้า
ใช่ครับ
นะเมื่อวานเนี่ยผมก็ดูใน Facebook เนี่ยนะพี่น้องที่อยู่แถวท่าอิฐ
ค่ะ ใช่
นนทบุร
ครับแต่บ้านฉันเลยแหละ
ี บ้านอาจารย์บูบักนี่แหละนะ เรียกได้ว่าต้องรีบขนของขึ้นนะ
โอ้โห
ขึ้นที่สูงกัน
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
เมื่อวานนี้
บ้านอาจารย์
ก็ฮัมดุลิลละห์นะตื่นมาก็จะมาแต่ว่าหนึ่งก็คือฝนตกหนักมากแล้วก็ช่วง7
ครับ
หรือ 8 โมงเช้าเนี่ยคล้ายๆกับว่า2 ทุ่มนะอาจารย์มืดมิดไปหมดเลยนี่ปรากฏว่าในซอยบ้านผมแต่พี่น้องในซอยบ้านผมนะซอยเชื่อวง2บางบัวทองอิสลามอิสลามิยะเนี่ยก็ช่วยเหลือกันดีมากเลยบ้านผมก็แค่หัวเข่าแหละ
ครับ
เดี๋ยวต้องกลับไปวิทย์น้ำต่อเนี่ย เดี๋ยวต้องกลับไปดูน้ำเพราะว่าน้ำมันไม่สามารถจะระบายไปไหนได้
ครับ
น้ำรอระบายรอแล้วรออีกแต่ว่าท่อก็ตันน้ำมันก็ไม่มี <laughs> ก็โดยประมาณนั้นก็เลยต้องวิทน้ำกันทั้งวันเลยก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับก็เป็นความดีทั้งหมดแหละนะครับแต่เห็นถึงน้ำใจของพี่น้องนะครับที่โดยเฉพาะบางมุฮัมมัดบางมุฮัมมัด บางอับดุลการีมผลประสูติบางป้อมนะครับแล้วพี่น้องของเราที่นั่นก็ขอบคุณครับแฟนสองอันนี้และ FC อาจารย์ด้วยนะ
อ๋ออัลฮัมดุลิลละห์ครับ
นะครับก็ฝากสลามมาถึงอาจารย์ประจำแหละแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง วิกฤตน้ำมัน อันนี้เรื่องใหญ่เหมือนกัน <laughs> ก็เลยไม่ได้มาประมาณต้องขอมาอาจารย์อาลีด้วยนะครับวันนี้มานะครับไปคิดถึงอาจารย์ละตีฟเราก็มาคุยกันครับอาจารย์ครับผม
ครับผมก็นะเวลาที่ฝนฟ้าคะนองเนี่ยพี่น้องนะก็
ครับผม
อย่าได้ว่าอย่าได้ตำหนิบางคนเนี่ย
ตระหนก ลาตสุปุตตะนะครับ
บางคนว่าฝนว่าฟ้าจริงๆก็ให้เราทราบว่าถ้าเราว่าฝนว่าฟ้าเราก็กำลังว่าผู้ที่ทำให้ฝนนั้นตกนะครับก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง
ใช่ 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 ครับอย่ากล่าวร้าย ครับผม
นะก็อดทนนะครับแล้วก็แน่นอนแหละในวิกฤต ของผู้ศรัทธาเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้
ใช่ครับ
เมื่อกี้ผมฟังแล้วเมื่อกี้เป็นวิกฤตที่รุนแรงเลยนะอาจารย์
อืม ครับ ใช่ใช่ครับ
อะไรนะไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
<laughs> วิกฤตน้ำมัน
อ๋อวิกฤตน้ำมันฉันก็นึกว่าน้ำมันขึ้น
<laughs> ท่อตันน้ำมันท่อตันน้ำมันวิกฤต
ไอเราก็นึกว่าหาปั๊มไม่เจอ
<laughs> ท่อตัน
แต่หาปั๊มไม่เจออันนี้ก็เครียดแล้วนะ
<coughs> ก็แบบขำๆดีเหมือนกัน
ผมเคย จะน้ำมันจะหมดบนทางด่วนอ่ะอาจารย์
จ้ะอาจารย์
มันจะไปเติมน้ำมันที่ไหนอ่ะรีบลงเลยนะ
ครับผม
ยังไม่ถึงบ้านหรอกลงก่อน
เป็นไง ต้องรีบลงหาทางออกลงก่อนใช่ไหม
ก็กลัวสิมันกระพริบแบบน่ากลัวมากเลย
ครับผม
เลี้ยวผิดเลี้ยวถูกเลยอาจารย์
ไอ้ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้ร้องขอความเห็นใจแต่ว่าเล่าแบบขำๆนะครับว่าบางทีแล้วขออนุญาตอย่างนี้ครับอาจารย์คุณผู้ชมครับว่าที่เราที่ถูกเรียกว่าครูผู้สอนศาสนานะหรือตัวครูอะไรบอกโอ้ตัวครูนู่นนี่นั่นทั้งหลายเนี่ยเราจะไปขอจะไปพูดจะไปยืมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าเกลียด
ไม่ดีไม่ดี
ประมาณนั้นเป็นสิ่งที่แหม นู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ว่าด้วยความเป็นจริง <laughs> ก็ประมาณแบบนั้นใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้ว่าโอ้ยต้องมาสงสารหรือเห็นใจอะไรกันแต่ว่าให้มันมองเป็นเรื่องขำๆกันไป <laughs> นะครับก็เลยประมาณนั้นแหละอาจารย์
ฮัมดุลิลละฮัมดุลิลละ
ครับ <laughs> ก็เลยแต่วันนี้มาแล้วนะ
ครับผม
ครับผม
วันนี้เราคุยกันเรื่องของ ห้ามเยาะเย้ย
อืม
ห้ามเยาะเย้ยนะครับ
ครับผม
เรื่องของการเยาะเย้ยเนี่ยพี่น้องนะก็เป็นคุณสมบัติที่คุณลักษณะและการเป็นคุณสมบัติคุณลักษณะที่ไม่ดีนะเป็นหนึ่งในมารยาทที่
ครับผม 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 ครับผม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงตำหนิ
ครับผม
นะอัลลอฮฺเนี่ยตำหนิและพระองค์ก็ทรงรังเกียจ
อืม
บุคคลใดก็แล้วแต่ที่ชอบไปเยาะเย้ยคนอื่นดูถูกถากถาง
ครับ เหยียดหยาม
เหยียดหยาม
ดูถูก
เยาะเย้ย
เด็กเรียกแกงบูลลี่อะไรเนี่ยประมาณนี้ก็มีคำเขามีคำได้หลายคำที่เขาพูดกันอยู่นะฮะ
ใช่บูลลี่ด้วยว่าบูลลี่ด้วย แกงนี่มันอะไรอาจารย์
ผมก็ยังงงเอ๊ะพี่น้องก็แกงเนี่ยผมก็ได้ยินบ่อยแต่ผม
มัสมั่นหรืออะไร
มัสมั่นหรือเปล่า <laughs> มัสมั่นมันแมงหรือว่าอะไร <laughs> ได้ยินบ่อยได้ยินบ่อย
โดย แกงเหมือนก็แบบหลอกนะเหมือนสมมติตอนนู้นตอนที่เขามีเรื่องของประท้วงเป็นอะไรกันเนี่ยเหมือนกับเขาแบบนัดชุมนุมว่าจะมาทางนี้นะ
ไปหลอก อืม อืม อ๋อ
แล้วเขาก็พอถึงเวลาจริงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็มาเตรียมใช่ไหมเตรียมเอา
อืม
มาจัดปุ๊บปุ๊บขนของมาเพื่อจะไม่ให้เข้า
ครับ
เขาก็เปลี่ยนไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อก็แกง
เขาบอกว่าเนี่ยโดนแกง คือแบบทำแบบเหมือนจะมาแล้วก็โอ้โหเหนื่อยกันขนของพอถึงเวลาก็ ประมาณเนี้ยเขาเลยใช้คำว่าแกงแต่ว่าถ้าเป็นพวกช่างแกงแถวบ้านผมอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้
<laughs> วันแกงและวันศุกร์ดิบ
เขา เขาก็จะแกงเขาเป็นคนที่เขามีความเชี่ยวชาญนะ
มัสมั่นกุรุมาแหมพูดแล้วหิวที่ผมไม่ได้นอน <laughs> เมื่อคืนวิทย์น้ำไม่ได้นอนก็ขออภัยท่านผู้ชมขออภัยจะตีไปอาจจะพูดติดๆขัดๆไปนะวันนี้
ครับผม
ไม่เป็นไรนะครับก็ทำงานกันไป
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ในซูเราะห์อัลฮุมาซะห์
ครับผม จ้ะ
นะอัลฮุมาซะห์อายะที่1เลยครับ
ครับ
ไวลุลลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะห์
ความวิบัติเลยนะ
ก็คำว่าอัลไวลนะไวลเนี่ยเป็นคำขู่นะ
ครับผม
เป็นคำขู่แล้วก็เป็นคำเตือนสำทับ
ครับ
สำหรับคนที่มีนิสัยเหล่านี้แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละเพราะว่าคำว่าวัยรุ่นเนี่ยแปลว่าความหายนะ
หายนะแต่ภาษาไทย แจ้งแจ้งกว้างๆอ่ะขอโทษนะชิบหาย
ใช่ใช่
ชิบหายนะครับหายนะชิบหายแล้วคือคำว่าชิบหายไม่เป็นไรมันภาษาไทยอยู่แล้วภาษาที่เราเข้าใจอยู่แล้วนะ
ใช่จริงๆจริงๆเป็นภาษาไทยไทยเดิมเลยไทยแต่สมัยเขาใช้กันนะ
ครับผม ใช่ฮะ ใช่ไม่ภาษาออกอากาศได้ว่าเอ๊ะทำไมคำนี้
หายนะ นะครับ
วิบัติหายนะเสื่อมเสียแปลมันแปลได้หลายอย่างนะครับผมครับผม
นั่นแหละ คราวนี้แสดงว่าความจำเริญเนี่ยอีกอันนึงที่เป็นเรื่องที่หลายๆคนอยากได้รับนะ
ครับ ครับ
เรียกว่าบารอกะห์
ตรงข้ามกันสิ
ตรงข้ามกันเลยครับ
ตรงข้ามกันเลย
บารอกะห์ก็คือซียาดะห์การเพิ่มพูน
บารอกา
ความดีนะ
สกีนะ
แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็หมายความว่าสิ่งที่มีอยู่อัลลอฮ์จะให้เกิดคุณค่า
ทำไปแล้วครับผม
ใช้ให้มันยังเกิดคุณค่าบางอย่างเนี่ยพี่น้องเรามีแต่มันไม่เกิดคุณค่าก็เยอะ
ครับ
เสื้อผ้าบางทีซื้อมาใส่ครั้งเดียวอาจารย์
ใช่ ใช่บางทีก็อยู่ใกล้ก็ไม่เห็นค่า
ไม่เห็นค่า
พอไกลตาค่าปรากฏ
โอ้โหอันนี้
อ๋อเหรอนี่มา
ซึ้งใจอันนี้พูดถึงตัวบุคคลไหม
อ๋อเหรอ ตาจะไหล <laughs> ครับผม
มองไม่เห็นค่า
อยู่ใกล้ไม่เห็นค่าพอไกลตาค่าปรากฏ แหม่นะ
และชีวิตจะมีบารักัตได้เนี่ยก็จะต้องอยู่ในกรอบของอิสลาม
ครับ
นะพี่น้องจำเลยนะ เงินก็เหมือนกัน
ใช่
ทำยังไงให้เงินมีบารักัตเงินนั้นก็ต้องมาด้วยกับหนทางที่ถูกต้อง
ใช่ครับต้นน้ำเลยนะบาทเดียว10
ต้นน้ำ
บาทก็เหมือนกันจะต้องบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ใช่ และเพิ่มบารักัตด้วยการใช้ไปในหนทางศาสนายิ่งเกิดบารักัตใหญ่เลย
โอ้โหยิ่งนี่คือคนนักธุรกิจที่ดี
ใช่
รู้จักกำไรค้ากำไรกับอัลลอฮ์ได้
ใช่
ครับผม
คราวนี้เนี่ย ถ้าชีวิตของเราเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยกับคำว่าไวล
เป็นไง
อันนี้
อันนี้แหม่
โอ้
ตรงกันข้ามเลยนะ
ตรงกันข้ามเลย
ครับ
พี่น้องเตรียมตัวเลยแหละว่าเราจะต้องพบกับความเสียหาย
ครับผม
ที่มันเกิดขึ้น
อย่าหารไว้
ใช่
ครับ
คราวนี้อัลลอฮ์เตือนแล้วนะ
ครับผม
ขู่แล้วสำทับแล้วว่าเตือนสำทับแล้ว
ครับ
ว่าอย่าเป็นแบบนี้นะ
ครับผม
สำหรับอะไรลีกุลลี มันจะประสบแด่ทุกๆเลย
ครับ
ทุกๆคนที่ ฮุมาซะนะ
ครับ
คืออะไร คือคนที่ นินทา
อืม
นะนินทาแล้วก็ใส่ร้ายผู้อื่น
นี่เราได้พูดถึงบอกก่อนว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะและบอกไอ้เนี่ยสาเหตุที่จะเป็นคนที่วัยรุ่นเนี่ยเป็นอย่างไร
ใช่
ครับผม
คราวนี้มาดูต่อนะ
ครับผม
อัลมุอัลลิมีรอฮิมะฮุลลอฮ์
ครับ
ได้กล่าวว่า
ครับ
อัลฮัมซนะหรือว่าฮุมาซาเนี่ยอัลฮัมซนะหมายถึงการเยาะเย้ยถากถางผู้อื่นอาจารย์
ครับครับ อืมดูถูกเขา
ใช่
อืม
หรือแม้กระทั่งการใช้ท่าทางนะ
อืม
ชี้นิ้วไกลชี้นิ้วไปที่ใกล้ศีรษะ
อืมอันนี้ภาษากาย
ใช้ภาษากายเขาเรียกการเฉดหัว
อืมครับผม
เอานิ้วเนี่ยชี้ไปที่หัว
อืมอือฮึ
แล้วก็ แหมมันฉันก็ทำไม่ค่อยเป็น
<chuckles> อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละใช่ไหมอา
เดี๋ยวนี้แหละแล้วก็ชี้ไปที่หัวเนี่ย
จากนี้คนนั้นอะไรประมาณนั้นดูสิดูสิอะไรประมาณนั้นครับผม
ประมาณเนี้ย คือเป็นลักษณะของการเยาะเย้ยและกระถากถางผู้อื่นด้วยกับท่าทาง
ครับล้อเลียนน่ะแหละนะอืมประมาณนั้น
นะ ใช่ใช้นิ้วชี้ไปที่ศีรษะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยหัวคนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เราจะมาเล่นกันนะ
ใช่ครับใช่
หนึ่งเลยมันเป็น อวัยวะที่อยู่ส่วนบนของร่างกาย
ครับที่เรียกว่ามีเกียรติ
มีเกียรติใช่
เกียรตินะครับ
หัวศีรษะเนี่ยก็ถือว่าเป็นอวัยวะที่มีเกียรตินะ
มีเกียรติสูงสุดอะในร่างกายของเรา
อยู่ส่วนถ้าคือไม่ยกนิ้วอันนี้บางคนบอกยกมืออาจารย์มือสูงกว่า
แต่มันจะถ้าเปรียบเทียบ
ใครจะไปยกล่ะ
<chuckles> ไม่ได้ยกตลอดเวลา
ถ้ายืนเนี่ยหัวเนี่ยก็จะอยู่สูงสุดอันที่สองอาจารย์มันมีสมองอยู่ตรงนี้
ถ้าเปรียบเทียบ ใช่ ครับผม อืม
เขาเรียกว่าสติปัญญาเนี่ย
สติปัญญาแห่งการจำ ในการ เขียนในเรื่องของการพัฒนาการอะไรต่างๆพัฒนาการทั้งหมด
ทั้งหมดอ่ะ การคิดการสั่งการต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็มีข่าวใช่ไหมมันมีนักมวยคนหนึ่งโดนน็อกแบบจังๆเลย
อืม อืมครับโดน
ที่หัวเนี่ย
ครับ
คือโดนต่อยเข้าไป
ประสาทส่วนหน้าส่วนสมองส่วนหน้าผากเป็นสมองที่ได้รับการจดจำอะ
ใช่ ปรากฏว่าจำไม่ได้อาจารย์ว่าตัวเองมาต่อยมวย
ครับผม เลือนไปเลย อืมฟื้นขึ้นมาไง
ฟื้นขึ้นมางง
ใช่ๆครับเรียกว่าสมองเลอะเลือนไปเลยนะ
มายืนอยู่ตรงนี้ได้ไง คือ แต่ความจำมันเขาเรียกที่คนเขาบอกว่าจำบ้านเลขที่ไม่ได้
มันหายไปเลย อืม
เนี่ยเขาบอกนี่แหละ เวลาโดนกระทบกระเทือนที่หัวเนี่ย
ครับ อา ใช่ครับใช่
เอาซะจนจำบ้านเลขที่ไม่ได้เลย
เออจำได้ <chuckles> แล้วเวลาที่อาจจะรถเกิดอุบัติเหตุแต่บางทีเจ้าหน้าที่หรือใครอยู่ใกล้ๆก็จะบอกจำบ้านเลขที่ได้ไหมชื่ออะไร อะไรประมาณเนี้ยจะอาจจะเรียกให้ไม่มีสติเออ
ใช่ใช่ มีสติคือสมองเนี่ยมันคือมันเหมือนกับมันช็อตไปเลย
เคยที่เคยเห็นเพื่อนเนี่ยรถไปชนท้ายรถเมล์
แสดงหัวกระแทกใช่ไหม
หัวกระแทกจำอะไรไม่ได้ <chuckles> ช่วงนั้นน่ะนะก็ต้องเรียกกันเอ้ยมัดเป็นยังไงจำชื่อได้เปล่าชื่อตัวเองจำไม่ได้เลยนะแต่เวลาช่วงนั้นนะแต่สักครู่หนึ่งเฉพาะช่วงนั้นพอไปโรงพยาบาลก็ค่อยๆค่อยๆจำ
จริง เฉพาะช่วงนั้นไง ความจำมันก็เริ่มกลับมา
มันเลือนไปชั่วขณะอะไรประมาณนั้น
คราวนี้เนี่ยไอ้การที่เราจะไป ใช้ความรุนแรง <laughs> แต่ไม่หัวมันกระทบกระเทือนเนี่ย
อืมครับต้องระวัง
เอาซะตบซะหน้าคว่ำเลยเงี้ยนะมันไม่ใช่อ่ะ
<chuckles> ครับผม
มันก็เป็นการเยาะเย้ยดูถูก
ครับผม
ดังนั้นนบีเนี่ยจึงสอนเลยนะว่า เวลาทะเลาะกันอะไรเนี่ย
เป็นไงครับ
ห้ามตบไปที่ใบหน้าใช่ไหม
ใบหน้า วลาตะดริบ
อย่าตบหน้าบางคนบอกไม่ตบหน้าเลย
วลาตะดริบคุณนะ เอาส่วนอื่นแล้วไหม
ต่อยท้องอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ได้
คือหน้าต้องมีเกียรติแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงนะฮะท่านนบีพูดรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงด้วยเนี่ย
ใช่
สัตว์เลี้ยงเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็อย่าไปตบไปเมื่อแมวเนี่ยเขาขวัญอ่อนนะไปตบหน้าตบอะไรเขาเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวเขาจะไม่มาหาเราละ
ใช่ อันนี้คือท่าทางอาจารย์
ครับ ครับผม
แม้กระทั่งการใช้สายตาที่ดูถูกเหยียดหยามเหมือนว่าคนคนนั้นน่ะไม่มีค่าในเป็น
เหยียด
ไม่มีค่าไม่มีตัวตนเป็น
จิก
ใช้สายตาจิกกัด
จิกเหยียดมองด้วยหางตาโอ้ยมีคำเปรียบเทียบภาษาไทยอะไรนี่เยอะมากนะอันแสดงออกถึงตรงกันข้ามกับความเป็นมิตรเลยนะ
ใช่ เขาเรียกว่าดวงตานี่เป็นหน้าต่างหัวใจ
ใช่ถูกต้อง
เอาอีกแล้ว
แม่วันนี้มาหวานเลยนะ
ตานี่มันบ่งบอกถึงอารมณ์ได้
ครับผม ใช่ตายิ้มบางคนยิ้มจริงๆแล้วเราปิดหน้าแมสคนที่ยิ้มอ่ะสายตาก็ยิ้มด้วยนะจะแสดงออกจะรู้เลยว่าคนนี้กำลังยิ้มอยู่ใต้แมสนะครับ
ใช่ใช่ ตาเป็นประกาย
ตาเป็นประกายตาเป็นมัน
คืออะไรตาเป็นมัน
มอง
อ๋อมองใช่ไหม
ตาคมตาวาว ตาดุตาโหดมันก็จะมีคำพวกนี้ที่เป็นขยายนามไป
เวลาเห็นของสวยๆงามๆโอ้โหมองตาเป็นมันเลย
มองตาเป็นมันเลยนะตาเป็นประกายเลยนะอะไรนี่อันนี้มองภรรยาเนี่ย
แต่นี่มองภรรยาสิ
มองภรรยา มองลูกๆเราด้วยกับสายตาที่อ่อนโยนสายตาที่มีความสุขประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่ ถ้าไปมองตาเป็นประกายคนอื่นเนี่ยงานเข้านะอาจารย์
เดี๋ยวก็จะมาแหละ ไม่ได้นะครับสิ่งที่มอง ควรจะมองไอ้สิ่งไม่มองก็ไม่ต้องไปมอง
อย่าไปมองอย่าไปมอง
ครับโอ้ยมองกันเดี๋ยวนี้ไม่ได้อาจารย์ขับรถขับราเนี่ยมองกันผ่านกระจกเดี๋ยว
มีเรื่องมีราวนะ
มีปัญหานะครับก็ต้องระวังด้วยกับสายตาภาษากาย
แสดงว่าคำว่าอัลฮัมซคือการเยาะเย้ยด้วยกับกริยาแล้วก็ท่าทางส่วนวาจานี่มันชัดเจนอยู่แล้วอาจารย์
ใช่ฮะมันตรงๆอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ต้องบอกกันอยู่แล้ว เพราะมนุษย์เราเนี่ย
ครับ
ถ้าพูดถึงคำพูดเนี่ยมันทิ่มแทงได้ เยอะแยะไปหมดนะ
ใช่ ครับผม
คราวนี้ต่อมาเนี่ยอีกคำหนึ่งก็คืออัลลัมส์นะครับ
ครับผม
นะลูมาซะนะ อัลลัมส์ก็หมายถึงการเยาะเย้ยผู้อื่นด้วยกับคำพูดอาจารย์
อืม
ด้วยกับคำพูดเช่นเรียกชื่อด้วยสรรพนามที่บ่งบอกถึงโรค
อืม จะผอมแห้ง
เช่นคนนี้เขาเป็นอะไรล่ะเป็นอะไรเป็นโรคผิวหนัง
ครับ
เป็นกลากเป็นเกลื่อน
ครับผม
เราก็ไปตั้งชื่อเลย
เจ้ากาก
เจ้ากาก
จะผู้พอง
ฟังดูแล้ว ผุพองเจ้าด่าง
อืม อันนี้ได้ยินอยู่บ่อยๆได้เลย
ใช่ไหม ก็จะไปเรียก
ครับผม
หรือใช้ปมด้อยที่น่าเกลียด
อืม
ของผู้อื่น
ครับ
มืดมั่งแหละดำมั่งแหละเตี้ยมั่งแหละไอ้อ้วนมั่งแหละอะไรเงี้ยนะ
<chuckles> ครับ เออครับผม
ซึ่งแน่นอนพี่น้องมันถือว่าเป็นมารยาทที่ไม่ดี
ครับผม
และแน่นอนแหละครับคนที่เขาได้รับการเรียกแบบนั้นน่ะ
ครับผม
โอเคแหละไอ้แรกๆเนี่ยเขาอาจจะโกรธอาจจะไม่ชอบแต่ไปไปมาๆเนี่ยด้วยกับสิ่งที่เขาถูกเรียกเป็นประจำเนี่ย
ครับผม ครับ อืม
เขาก็จะรู้สึกว่ามันก็
มันไม่ดี
คือจะไปหาเรื่องอะไรมันก็ไม่ใช่อ่ะคือ
ครับ คือเดี๋ยวคนอื่นจะเรียกตามนะ
ก็จะเรียกตามกันไปหมดเลย
ใช่ครับผม
นะ
อืมครับผม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูโอ้ศรัทธาชนทั้งหลาย
ครับ
นะลายัสคอรเกามุนมินเกามิน ชนกลุ่มหนึ่งอย่าได้เยาะเย้ยชนอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ
เนี่ยบางทีเรา เขาเรียกว่าเราคลั่งในชาติพันธุ์นะ
ใช่
เราคิดว่าโอ้ชาติพันธุ์
ๆครับ
ของเราเนี่ยมันดีมันเยี่ยม
ฉันดีกว่า
มันดีกว่า
ฉันดีกว่าอานาคอย
อาหรับดีกว่าคนอาจัม
อาครับผม
อาจัมบางดีกว่าคนต่างด้าวอะไรเงี้ยสมมตินะ
ครับ ครับ
เราก็ไม่รู้นะ
ครับผมบางทีก็จะเหยียดกันด้วยกับสีผิวบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับผม
สีผิว เนี่ย อัลลอฮ์เตือนเอาไว้เลยบอกว่าโอ้ศรัทธาชนทั้งหลาย
ครับ
นะกลุ่มชนหนึ่งเนี่ยอย่าได้เยาะเย้ยชนอีกกลุ่มหนึ่ง อาซาอัยยากูนะคอยรอนมินฮุมบางทีกลุ่มชนที่ท่านไปเยาะเย้ยเขาเนี่ย
ครับ
เขาอาจจะดีกว่ากลุ่มชนที่ท่านเยาะเย้ยเขาอยู่ก็ได้
ใช่
ความเป็นจริงเขาอาจจะดีกว่าก็ได้
ครับผม
เราไปเยาะเย้ยเขานู้นเยาะเย้ยเขาอย่างนั้นน่ะ
อืม
บางทีเขาอาจจะจิตใจเขาอาจจะสวยงามแล้วก็เบื้องลึกเบื้องหลังเขาอาจจะดีกว่าเราก็ได้
ครับ แต่เราไปดูภายนอกไงใช่ไหมครับผม
ใช่บางทีแต่งตัวรถหรูดูดีที่ไหนได้อาจารย์
อืม โอ้โฮนี่ฮึ่มเลย
ไปโกงแชร์เข้ามา
คือคนจะดูตรงนั้นไงดูโอ้คนนี้รถมีรถหลายคันจังเลยรถหรู
ใช่ไหม รถหรูเลย เงินชาวบ้านทั้งนั้นที่ไปซื้อ
<chuckles> แล้วก็เกิดประเด็นกรณีอย่างเนี้ยต่างๆเราจะเห็น
หนีไปแล้วใช่ไหม
ใช่ ไปหายไปแล้ว <chuckles> เนี่ยนี่ไงเพราะว่าความร่ำรวยที่คือคนก็จะมองตรงนั้นแหละอาจารย์จะไม่ได้มองว่าคนเนี้ย
หายไปแล้ว
คนรวยคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสุดสวยกิริยาใช่ตาหวานคนใจบุญสุนทานใช่บ้านโตนะ
โอ้โหวันนี้มาเป็นก่อนเลย
แม่ วันนี้มา
ไหนบอกไม่ได้นอน
น้อยวันนี้มาเต็ม <chuckles> เต็มเหมือนกันแต่เวลาคุยกับอาจารย์คุณผู้ชมเวลาคุยกับอาจารย์ทิพย์เนี่ยเราก็คุยกันแบบนี้แหละครับเช้าๆนะครับเราไม่เครียดไง
มีเดี๋ยวยังมีเวลามีเรื่องหนึ่งอันนี้เล่าให้พี่น้องฟัง
ครับผม ครับ
เขาเรียกมนุษย์เราเนี่ยจะมองเฉพาะส่วนที่ตาเห็นใช่ไหม
ใช่
เบื้องลึกเบื้องหลังเราไม่รู้เราไม่มีเครื่องสแกนเนี่ยอาจารย์
ใช่
หน้าตาดีๆไหนได้ก็อาจจะนิสัยแย่ก็ได้ใช่ไหม
ครับผม อืม ครับ
แต่ถ้าหน้าตาดีและนิสัยดีด้วยนี่
ครับดีแล้ว
ทำดีแล้วเลยนะ
เพียบพร้อม
เพียบพร้อม
<chuckles> ครับผม
จ้ะ
ครับ
คราวนี้เนี่ยนบีเล่าให้ฟัง
ครับ
พูดถึงทารกที่พูดได้หนึ่งในนั้นมีทารกอยู่คนหนึ่ง
อืม
เป็นทารกนะทารกนี่คือพูดไม่ได้นะ
ครับ
ไอ้แอะแอะเนี่ยไม่ได้พูดนะ
ครับ
เสียงเขา
ครับผม
คราวนี้กำลังให้นมอยู่
ครับ
แม่เนี่ยให้นมอยู่ มีผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
สง่าผ่าเผย
ครับ
ขี่ม้ามา ดูแล้วโอ้โห
อืม โอ่โถงแหละใช่ไหม
แบบ คือดูแล้วมันมีอำนาจดูแล้วเขาสง่างาม
ครับผม
ก็ขอดุอาเลยขอให้ลูกฉันเป็นเหมือนผู้ชายคนนั้น
อืมครับผม
เด็กรีบคายนมเลยบอกไม่เอา
เพราะว่า
ก็บอกไม่เอาไม่อยากเป็นแบบนี้
ครับอืม
เดี๋ยวจะมีเฉลยนบีจะเฉลย
อ๋อจ้ะอืม
เสร็จแล้วเดินผ่านไปอีกกำลังให้นมอยู่
ครับผม
เจอผู้หญิงกำลังถูกอะไรนะถูกขว้างหินตาคือทำถูกนางเนี่ยถูกกล่าวหาว่านางทำซินา
ทำสิดาครับผม
และกำลังจะมีเพชฌฆาตมีคนเนี่ยที่กำลังจะประหารชีวิตนาง
ครับผม ครับ
ผู้หญิงก็ผู้หญิงคนนี้ก็ขอดุอาเหมือนกันขอให้เด็กลูกของฉันเนี่ยห่างไกลกับพฤติกรรมของความชั่วของผู้หญิงคนนี้ อย่าให้เป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้
อืม ครับ
เด็กคนนี้ก็คายนมออกมาเลย แล้วก็พูดว่า
อืม
ขอให้ฉันเป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้
อ้าวทั้งๆที่เห็นว่าเป็นดูภายนอกใช่ไหมความผิดของเธอ
โอ้เป็นอย่างนั้น ใช่ไหมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เฉลยว่า
ครับ
ท่านรู้ไหมว่าคนแรกเนี่ยที่ขี่ม้ามาเนี่ยสง่าผ่าเผยเนี่ยการขึ้นสู่อำนาจเขาคือการฆ่าผู้บังคับบัญชาเข้ามาก่อน
อืมเหยียบบ่าเข้าไป
เหยียบบาเข้ามา
อืมเหยียบหัวเลย
ตอนที่จะมีอำนาจเนี่ย ฆ่าลูกพี่เก่า
อืมโอ้โฮ
อันนี้เขาเรียกว่าพวก
ฟังดูเหมือนกับ
<laughs>
นะ
น่ากลัวนะ
น่ากลัว
ก็เรียก
ครับอืม
ฆ่าลูกพี่เก่าขึ้นมา
ประมาณว่าเหยียบบ่าเขาขึ้นไปอะ
เหยียบบ่าคนอื่นมาแล้วก็ยึดเขามาหมดเลย
ครับผม ครับ
คือมาไม่ได้ใช้วิธีพูดง่ายๆก็โกงเข้ามานั่นแหละ
ครับผม
ฆ่าเข้ามาปล้นเข้ามา
อืม
ปล้นอำนาจเข้ามาช่วงชิงเข้ามา
ช่วงชิงเข้ามา ครับผม
แล้วก็ไอ้ที่ตัวเองขี่ม้าอะไรเนี่ย
ครับ
เพื่อที่จะทำให้คนสรรเสริญแต่เบื้องหลังเนี่ยโอ้โห
โอ้โฮ
ชั่วสารพัดเลย
เขาเรียกว่าเบื้องหลัง
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
ซึ่งไม่ใช่กากใช่เกลื่อนนะ
<laughs> เบื้องหลัง
<laughs> ใช่
ช่วงนี้ต้องระวังนะมันชื้นๆด้วย
คราวนี้เนี่ย
<laughs> ครับผม
เด็กคนนี้แหละเป็นสาเหตุว่าไม่เอาแบบนั้นไง
อืมอัลลอฮ์
ก็ไอ้นี่มันชั่วเหลือเกินแต่ดูภายนอกมันดูดีใช่
ครับ สาจะดี ครับ สาว่าจะดี
ส่วน ที่เด็กอยากจะเป็นเหมือนผู้หญิงคนนั้นน่ะเพราะผู้หญิงคนเนี้ยคือนางเนี่ยเป็นคนที่ดีมาก
เพราะว่า แต่
รักงวนสงวนตัวแต่นางถูกใส่ร้าย
อัลลอฮ์อัลลอฮ์
มีคนกลั่นแกล้งนางแล้วก็ถูกใส่ร้ายแล้วก็เหมือนกับเตรียมพยานกันมา
ครับ ครับ อ๋อพยานเท็จ
พยานเท็จ
ครับผม
นะเพราะสมัยก่อนเนี่ยวิดีโออะไรไม่มีนี่
ไม่มีอะไม่มีจะไปดูกล้อง
เขาก็ใช้พยานเท็จเนี่ย
อะไรไม่มีใช่
มาเขาก็ใช้พยานเนี่ยมา
เรียกว่าสุมหัวกัน
ชายสุมหัวกันรวมหัวกัน
ครับผม
เพื่อจะปราบปรามนางเท่ากับนางเนี่ยเป็นชะฮีด
อัลลอฮฺอักบัรแต่เธอก็ยอมรับสถานภาพ
ทำไม ก็ไม่ก็ปฏิเสธ
ก็ปฏิเสธแต่ปฏิเสธมันไม่ได้อะสุดท้ายก็
ปฏิเสธได้ไงล่ะกันในเมื่อหลักฐานมันพร้อมเนี่ยสมมุติวันหนึ่งอาจารย์ตื่นขึ้นมาเนี่ย
หลักฐาน ครับผม
โอ้โห
อืม
มีคนเสียชีวิตในห้องมือถือมีดเอาไว้
อ่า
อะไรเอาไว้
แล้วก็ที่มือโอ้โหเนี่ย
ลอยหมดเลย
ยังไงก็ต้องจับไปก่อนแล้ว
เขาก็จะพิจารณาไปก่อนแหละ
เขาเรียกว่าหลักฐานครบ จบกระบวน
คือเขาก็มีกระบวนการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา
ก็มีอะแพะเยอะ บางประเทศนี่แพะเต็มไปหมด <laughs> แต่แพะนี่ต้องไปนเรศฟาร์ม <laughs> แพะบางนาน
ทำไมไม่ทำอากีก้อยหมดเลย
อันนั้น <laughs> อาจจะพูดถึงแพะด้วยผมตอนนี้ผมจะไหนแพะด้วยนะ <laughs> นี่แหมโฆษณานิด <laughs> อาจารย์ครับต่อเลย
คราวนี้เนี่ย
ได้ยังมีเวลา
ก็เลยนำเรียนกับพี่น้องว่า ทำไมล่ะผู้หญิงเด็กที่อยากที่อยู่
ครับผม
ในกำลังดื่มนมเนี่ยอยากจะเป็นผู้หญิงคนนี้ก็คืออยากเป็นชะฮีดไง
อือฮึ ครับผม
แต่ไม่ได้หมายว่าอยากจะโดนถูกใส่ร้ายนะแต่บ้านปลายสุดท้ายของผู้หญิงคนนี้คือชะฮีดเพราะนางไม่ได้ทำแล้วก็ถูกกระบวนการที่
ครับ
ทุจริตเนี่ย
อยุติธรรมกับเธอ
มายุติธรรมเนี่ยเล่นงาน
ครับ
คืออันนี้ก็ถือว่าเป็นบททดสอบอย่างหนึ่ง
ครับผม
เยอะแยะอิหมัมที่สมัยก่อนน่ะอิหมัมมาลิกเกย
ครับ โอ้โฮ
อยู่ในคุกนะ
ครับ ครับผม
ถามว่าท่านไปทำผิดทำอะไรล่ะ
ครับ
การเมือง
แต่ท่านก็ยืนหยัด
สมัย ท่านก็ยืนหยัดไงคือผู้ปกครองสมัยนั้นนะต้องการที่จะให้ท่านออกฟัตวาออกฮุกกลม
ให้ฟัตวาตาม อำเภอใจ
ให้เปลี่ยนจากของถูกเป็นของผิด
ตามการปกครอง
ของปกครอง
อะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านก็ยังยืนกราน
ยืนหยัดสุดท้ายก็อยู่ในคุกไง
ครับผม ครับ แต่
แต่ว่าก็ได้ลูกศิษย์หาเต็มเลยนะเขียนหนังสือไปเล่มๆเลย
ครับ ใช่แต่มาลิกเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างที่
ใช่
ยืนหยัดนะอดทนมากเลยครับผมอัลฮัมดุลิลละห์
ก็บอกต่อว่าอย่าได้เยาะเย้ยกลุ่มสตรีหนึ่งก็อย่าได้เยาะเย้ยนะจากกลุ่มที่เยาะเย้ยนะครับอันนี้พูดถึงผู้หญิงด้วย
ครับ อันนี้ต้องเขา
และอย่าได้เรียกฉายาที่ไม่ชอบ ปิดท้ายนะ
นะ ครับผม
วะลาตานาบาซูบิลอัลกอบและเจ้าอย่าได้เรียกด้วยกับฉายา ที่ไม่ชอบและเจ้าก็อย่าได้ตำหนิตัวของพวกเจ้าเองนะครับ นะนี่ก็คือเรื่องราวของ การเยาะเย้ยที่ถูกกล่าวเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะรายละเอียดกันต่อนะ
ครับ จ้ะ
ในเรื่องของการเยาะเย้ยเนี่ยมันมีรายละเอียดอย่างไรบ้างซึ่ง
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นข้อห้ามนะ
จ้ะ
เรียนให้ออกห่าง
จะเรียนอะไรก็จะมาทำ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เรียนให้ทำเรียนให้ออกห่างนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะให้รู้ไว้ว่าเป็นอะไรยังไง
ให้รู้ว่าอันนี้มันมีโทษมีบาปอย่างไร
ครับผมพักสักครู่เดียวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพบกับช่วงที่2ครับจะเตรียมรับอารมณ์จ้าสักครู่เดียว
นะครับ
إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا.